สั่นว่า
เออ
เอ้า เขินก็เป็น จ๊ะ จ๊ะเอ๋ เกียวหน่อยมาแล้วครับผม จ๊ะเอ๋ เอ้า ไปไหนนะ เกียว เกียวบ่ จะไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ จะไปแล้วบัด เอ้า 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 ยัง เออ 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 ยังกินยังให้เอาบ่ ว้าว กันดัก อาจารย์กระเด้งกระเด้งกระเด้งเดียว เออ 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 เพื่อน
มาต้มลองบ่ลูก
เออ เออ
พี่ตาขา
เพื่อน
ป้าป้าจุ๊บหน่อยค่ะลูก
เอาสั่น ว่าสิบ่ได้ ฮะ ฮะ เอาสั่น ฮะ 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 เอาสั่น
ใครน่ะ ใครน่ะ
อะไร
เอาปัดแก้มมาสั่น
ปัดแก้ม โอ้ จะแต่งหน้าบ่ โอ้ ต้องจับแต่งหน้าก่อนมาสั่น
เออ เออ เออ
โอ้ ต้องแต่งหน้าด้วย
นั่งลงก่อน
นั่งลงก่อนจะแต่งหน้าเหรอคะ บาดนี่ เออ จะแต่งหน้าให้ใครคะ โอ้ ทาแป้งก่อน แต่งหน้าก่อน
รองพื้นบ่นายตา
รองพื้นก่อน ต้องมีการรองพื้นก่อน ต้องรองพื้นก่อน
เอ้า เบิ่งน้องเพิ่น
เออ รองพื้นก่อน
กินเปียงสนั่นได้อ
เออ
เปียงมา
สีขาวประดับ โอ้ย ช่าง ช่างทำไมสวยจังเลยคะ
สูงกว่าตัวไหน
มีมา มีมา หัวเราไปอยู่หรอก
ติ๊กต็อกเลย
แล้วบอกกินด้วยกันก็มากินรถ
สาวคุณสร้าง
จักปีอะไรเดี๋ยวผมว่ามา
10 ปี
สักครู่นะ
โอ้ ไม่ได้อันนั้น เขาฝากบริการประกาศ
เอาอะไรคะ
โรงเรียน
เอาอะไรคะ
ว่ามันอันศูนย์เด็กมันหัก
เออ อันนี้ปัดด้วย
มันเป็นของเรียน
ตัวด้วย ตัวจะเอาอะไรเนาะ นี่อีกเดียว
อืม
นี่ไงขนม โอ้ ช่างแต่งหน้า ช่างแต่งตัวบาดคักบ่บาด
<laughs>
มันจะแบบ
เบ้ย เพิ่นท่าอันนั้น เออ หมูเพิ่นแล้ว สมพออัน มาเพิ่นมีแต่เปียงเท่านั้นเนาะ
เออ
ลูกบ่แม่นสาว
ต้องแต่งตัว
ไป
ต้องแต่งตัว
ข้อสองเลขไป
ลูกนกมันตกลง บอกสู่ฟัง
นกอีหยังลูก
ลูกนก
ให้ตะ
ลูกนกอะไร
นกกระจอกเหรอ
ตัวเล็กๆ บ่ลูกบ่ เอ้า
เอ้า บ่ย่านลุงบ่วะเนี่ย
นี่จะลุง
นะ เอาหมู
ตัวใหญ่เลยบ่ลูก
เอาเบิ่งเนี่ย
โอ้ ช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าให้ลุงหน่อยแล้ว โอ้
พอแล้วครับ พอแล้ว พอแล้ว
สงกรานต์ต้องเจอทุกคนใช่ไหมคะนี่
ครับ หมูดีกว่า
ใช่ไหม ช่างแต่งหน้า โอ้ คุณไปอีกแล้ว เพื่อน เอ้ย
มื้อหน้าเด้อ
ร้อยสารลูกจากอะไรวะ ด่างเดียวกันวะเนี่ย เพิ่นดาวเพิ่นได้เพิ่นเกิด
ไปหาพี่ตาไป
บ่
หาพี่ตาไป
เออเพิ่นอยากว่า
เพิ่นเครียดบ่นั่น
เออแต่ไปจังซั่นเพิ่น
ตะเป็นอะไรน้อ พี่ตะเป็นอะไร หึ
เกียวเล่นด้วยครับ
พี่ตะเป็นอะไรน่ะ
เห็นไหมเกียวเล่นด้วยเนาะ
แตะมือหน่อยเร็ว แตะมือหน่อย เดี๋ยวแตะมือหน่อยค่ะ
โอ้
แตะมือหน่อยเร็ว
โอ้แตก
<laughs> เอ้า โอ้ย
ถ้าจะฟ้องตัวแตกสิตัวหัว เฮ้ย
เอ้าของใครน่ะ
ของพี่ลูกของพี่
<laughs>
ไม่ใช่ของเกียว นมพี่ตาส่งให้ลูกมา
โอ้ น้อยน้อยก็จักว่าแนวเจ้าของกินเนาะ นั่น
ไหน จากที่ไหนเนี่ย
อืม เคยกินเนาะ
เออ ไหนไหน
ผู้ช่างเปลี่ยน
จะไปไหนไหนไหน
เออ
เออ
ชื่อหยัง
เออ เออเจ้ามือขวักไขว่เอ
ลิตามันจะสงกรานต์แล้วนะลูกห้ามเล่นแป้งนะ
อ เออ
ห้ามไปสาดน้ำแม่นะเขาด่า
เกียวดูอะไรครับ เออ
ร้อยหลังสารลงกลางเราไปเนาะ
เกียวดูอะไรครับผม
มันเด็กหน่อยมันรู้จักเนาะ
เห็นกระเตือนเอ้าสมัครกับมาเจ้าของเอ้า
นอนไม่เป็นไรหรอก
เบิ่งคักแท้
หน้าบ่เฮ็ดน่ะนะไป
เกียว
หน้าบ่เฮ็ดหลายปีเนาะครับมันก็
โอ้เบิ่งคักเบิ่งแน่บัดนี้
หญ้ากอใบหญ้าใบเขากอใหญ่น่ะครับ
ไม่เจ็บค่ะลูก
จั่งใดตัดไว้ก็แห้งอยู่
เต้นก็เป็นเต้นใส่เพลง
ใส่อะไรหรอก
แมงจีนูนเอาแมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูน
ไม่เอายังหมดแตงเลยนะแมว
โอ้ย
ท่านสองหน่วย
เบิ่งก็เป็นโอ้เบิ่งก็เป็นโอ
สองสามหน่วยยังหมดสามหน่วย้
ย
ยังสามหน่วยเนี่ย
เกียว
หม้องใดฟันบ่เมื่อยแหน่ก็บอกลูกอั่น
อุ้ยหายแล้ว
ฟันออกไว้เด้อบ่ต้องไปบู
ฮะ
หายแล้ว
นั่น ปีหน้าเด้
แล้วก็
ครับ
หายแล้ว
ยับไปนำยับไปนำนะครับ
อาบัว
ขาลูก
มาดูนี่ขาหายแล้ว
เอ้า
เอาครับต้นมัน
ขาพี่หายไปไหน
เอาแบบนี้เหรอ
ราคาไม่มีแว่นด้วย
ได้ปลาค่อสามตัว
ส้มอัน
โอ้ยบักโลกว่า
ขายกับใส่แว่นในน้ำมาเทียมันมีแว่นแบบ
ยากครับปลา ถือคนเก่ง
เอาป้าในแว่นโดนว่ะ
อ๋อ เออ
เออผมรถไถรถผมแล้วดึงขึ้นเอา
เขา เอาเอา
บ่ แม่นๆข้าวเหนียวประมาณ 5-6 ไร่นี่ล่ะ
จะเอาเวทมาโชว์ เฉยๆ
ไร่ใหญ่กับไร่น้อยนะ
อ๋อค่ะลูกค่ะลูก
ไร่ใหญ่มันก็ 5 ไร่แล้วเนาะ
เขาจะเอามาโชว์
อ๋อเขาเอามาโชว์เฉยเหรอลูก เขาไม่ได้แถมมากับชุดใช่ไหม
เออบ่ได้แม่นโอ้บ่ได้ปั่นกันบ่
โอ้ยทำไมไม่แถมพี่เดตาเลยนะลูกเนาะ
ไป
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ หันมาค่ะ
ไปรถ
หันมาค่ะหนึ่งสอง
จัก
อ่ะหนึ่งสองอุ้ยทำไมใครสวยจังเลยโอ้
ไม่ใช่พูดน้อยๆครับ
เกียวเห็นไหมพี่ลิตาสวยจังเลยเนาะเกียวเนาะ
เออ พอดีละ ที่แรกผมไปเต็ม
เห็นไหมพี่ลิตาสวยจังเลยครับผม
ไปให้ป้าถ่ายรูปหน่อย
ผมขี่ซาเล้งมาฮอดพี่
แล้วถ่ายรูปส่งไปแม่ดูหน่อยนะ
เงยเหมือน
ลูกไป
มันแทงตาบ่ลูก
แล้วป้า
โอ้ยอยากใส่แว่นตา
แล้ว
มันแทงตาว่าซั่น
ถ่ายรูปเองแล้ว
โอ้จะถ่ายรูปเองว่าซั่นโอ้ไปแล้วพุ่นโอ้จะไปถ่ายรูปเองไปแล้วพุ่นไปแล้ว
ป้าดู
เออ
ไหนโอ้โทรศัพท์ขวางเว้ย
เอ้ย
สวยมาก
สวยไหมพี่ตาพี่ตาถ่าย
ไหนป้า
ป้ามาดูป้าดู
เออพุ่น
โอเคค่ะลูกสวยมากค่ะโอ้สวยมาก
โอ้
สวย
ไหนคะ
มาก
สี่สามจะลืมเหรอ
หยังเนาะ
จะลืม
เออ เออ โอ้ยอีหยังดอกเว้ยเออ เออ เออ
สวยจังเลย
เกียวน่ะ เกียวน่ะ
สวยจังเลยค่ะ สวยจังเลย
แต่เอาหัวใจมาแต่ไหนคะ ใครเอาให้นะคะลิตะใครเอาให้คะโอ้เอามาให้ป้าบอก
แก้วคร
โอั้พี่ลิตะเอาหัวใจมาให้
บ แก้ว
เออ เอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้วเอามาให้เกียวด้วยยังไงเกียว เกียววิลิตะเอาหัวใจให้เห็นไหมน่ะ
มันหน่อยใจ
เห็นไหมน้องเกียวนี่ครับนี่ครับผม เห็นไหมครับ
จับเพิ่น
โอ้ เอาให้น้องด้วยเอาติดตรงนี้เนาะ เออติดตรงขาน้องเลย พี่ลิตะเอาหัวใจให้น้องแล้ว เออบัน
ไปบ่หันบ่ได้ไปทะเลใส่เด้อเนาะอะไรเนาะ
เออ เออ
เอ้า ก็ไปอยู่กับเอาเนี่ย
เออ
เจ็บท้องเลยใส่อะไร
เอามาให้น้องอีกค่ะโอ้พี่ลิตะเอาหัวใจให้น้องเลย โอ้สวยจังเลยเกียวสวยไหมครับ สวยไหมครับเกียวครับ นี่ไง นี่ไง ติดตีนละบัน ติดมือละบัน
มันเฒ่าเนาะ
ติดมือแล้ว
ปีนั้นเคียงเอาเคียงไป
แกะได้ไหมคะ แกะได้ไหมลูก
โอ้ย
แกะมาให้เกียวเลยครับ โอ้นี่ไงเกียวเอาหัวใจ เอ้านี่เกียว นี่ไงหัวใจเกียวนี่ไง
จะเบิ่งอยู่
มันไม่ออกบ่ลูก แกะได้ไหมคะ
โอ้มันแต่งตัว
เอาเล็บแกะเลย
หัวก็มางามอยู่ดอกงามอยู่
เล็บแกะเลยค่ะ ได้ไหม นี่ไงนี่ไงเกียวครับนี่ไงเกียว นี่ไงครับผม นี่ไง นี่ไงครับขาลูก
เอาให้หน่อย
โอ้มันไม่ออก
ยาก
โอ้มันยาก โอ้ยมันยากสัน
มันก็ยากอะถ้าหนูถูว่าแล้วมันก็ออก
มัน โอ้เดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวป้าให้
ก็แกะ
อุ้ยทำไมมันแกะยากจังเลย
มาบ้านเขา
อุ้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงออกแล้วค่ะออกแล้วโอ้มันเป็นกาว
สูงเลียดสูง
เออเห็นไหมหลุดเลย
ไม่เป็นกาว
ได้ไหมได้ไหมคะนี่ไงนี่ไงนี่ค่ะนี่ไงออกแล้วอ่ะ เอาไปให้เกียวเอาไปให้เกียวด้วย
ญี่ปุ่นก็จะออกไป
เออเอาไปให้น้องเกียวค่ะ
ขาวแดงๆ
นี่ไงอันนึง นี่มาเอานี้เลย
นี่คือขาวจะเบิ่งกว่า
เอามานี่ค่ะ
ไอ้
ได้แล้วค่ะอุ้ยเอาไปทำอะไร
อ่ะน้อง
โอ้
เก็บไปดิ
น้องไม่เจ็บน้องไม่เจ็บค่ะลูก
นี่
อ๋อฉีดยา
ฉีดบัญชีแล้ว
โอ้น้องฉีดวัคซีนแล้ว
ฉีด
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บ
เกียวไม่เจ็บเลยเนาะครับ
ไม่เจ็บนะ
เกียวไม่เจ็บนะครับ โอ้นี่ไงนี่เกียว
ไม่เจ็บนะ
เกียวนี่
ไม่เจ็บเลย
เอ อ ไม่เจ็บเลยครับเกียวเก่งจังเลยคร
ไม่เจ็บเลยนะครั
บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เดี๋ยวพาใส่ไปเลาะไปยัง
ไม่เจ็บนะครับ เกียวคนเก่ง
ไม่เจ็บ
เกียวคนเก่งครับผม
ไม่เจ็บเล
เกียวไม่เจ็บเลย
ยไม่
ผมม่วนนะผม
เลยฮ่า
บ่ได้คุยกันเลย ติดใจ
ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บ
ใส่ว่าบ่กินซ้ำเจ็บท้อง
ไม่เจ็บเลยขออีกสักพักนึงไม่เจ็บเลย
ว่าแต่ผมบ่เถียง
ฉันไม่เจ็บ
โอ้ยไปเนาะครับผม
เจ็บแล้ว
เสร็จแล้ว
ไม่เจ็บเลยนะไม่
เฮ้ยยังก่อนมันไก่หา
ตบยุง
หัวคนไม่ได้กัน
เอาตบยุงนะตบยุงโชว์กัน
เป็นว่าตักทางออกเนี่ย
เอาตบยุงตบยุงโชว์เร็วๆใส่ยุงนะ
ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ระดับไป
ตบยุงดู
เดี๋ยว
ตบยุงดู
เศรษฐกิจผู้ใดดีผู้นั้นก็หัวคนเนี่ย
ตบยุง
ปลาเขาไม่ได้ทำ
ตบยุงแป๊ะแป๊ะ
สั้น
โอ้
อุ้มด้วยมาสั่นมา
ไหวไหมไหวไหม
ป้ากะเอวหาตัวเลี้ยวแนวนี่
เอ้ย
เนาะเกี่ยวเอ้ยอุ้มด้วยมาสั่นอุ้มน้องอุ้มเพิ่นนำ
อีหลาเป็นตาสั่งแต่วะ
แห้งเลยเด้อ
เมียเราคือนั่น
เกี่ยวได้ยินอยู่เด้อนี่
ใช้โทรศัพท์อันนี้เที่ยง
เอามามามา กินหัวกินหัวกินหัวเกี่ยว
มาเจ้า โอ้ยเจ้า
กินหัวเกี่ยวกินหัวเกี่ยวเกี่ยวจะกินไหม
มันต้องว่าเขาว่า
เจ้าก็คือว่า
บ่ เกียวจะร้องเพลงเหรอครับผ
รถไปกวนเราซื้อๆที่ไปหูยังที่เราใส่น้ำหัวมันวะ
มเกียวจะร้อง เกียวจะกินกินเกียวจะร้องเพลงแล้ว
ใช่บอกว่า
เกียวจะร้องเพลงอ้อมน้อมน้อมน้อม
เราเรียกว่าเลยนะ ที่ของทางเรา
เกียวจะร้องเพลงแล้วครับผม
เอาแล้ว
เกียวร้องเพลงแล้ว
เปิดล็อก
นะ เกียวจะร้องเพลงแล้ว
เอาไปซื้อก่อน
เออ
เอาเลยเราว่า ไปตามมาเลย
เกียวจะร้องเพลงแล้ว
มันไม่มีฐานน้องลูก
เปิดไว้
เอาร้องเพลงเอาดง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 
ไปชาร์จแบตก่อน
ร้องเพลงแล้ว ดงดงดง
เจ้าไปตีเจ้า
เดี๋ยวจะร้องเพลงแล้ว
อย่างเงี้ย
จ้า จ้าจ้าจ้า เป็ดกาบกาบ
เออป้าหมูดูให้
กาบกาบเดียวกาบกาบกาบ
ป้าหมู
เปิด
เป็ดอาบน้ำในคลองจับปูดำ
ก็จะลุก
จับปูดำจับปูดำนี่จับปูดำขยำปูนา
เป็นเจ้าพ่อมา
แซ่บมัน
จับปูมากว่าปูทะเลจับปูดำนะ
ใส่ช้าไว้
จับปูดำขยำปูนา
ใส่โทรมาถามเจ้าวัน อันที่มีนกจอก
เกี่ยวร้องเป็นไหม
ใส่ช้า
ใช่ลูกใช่
เกี่ยวร้องเป็นไหมครับผมจับปูดำ
บอกไป ยังมึงเรียกมึงยัง
จับปูดำเป็ดกาบ
นี่
นี่มึงจอบอะไร
กาบเร็ว
เดี๋ยว
หน้าบัวเราเห็นไกล
เป็ดกาบกาบ
แกจับอะไรไม่ได้ยิงเอาเลยนะ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ยิ่งไกลก็ดีเลยเคยยิงเอาไกลแต่โอ๊ยมันสิเหม็นมือลูกบอ
ตาก็จ้องแลมอง
อันมันขึ้นนอนแล้วนะ
เพราะในคลองมีหอยปูปล
แล้วอยากขนาด หน้ามันเลย
ว่าไฟอยู่ใต้นี่เนาะแต่นี่นกจอกมันสิแสบกว่านกแบบมันเป็นต้นน้อย
า เป็ดกาบกาบ
ดูดิ
ทอดมันเข้าเครื่องนี้นะนะใช่
อะไรคะ อุ้ยตัวอะไรคะลูก
แล้วมันขึ้น
แต่ ผมบ่อย่างยิ่งหรอก
พี่จิกาเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวพี่
มันเฒ่าลงไป เนาะนะใช่กินจังนี่
จิกาต้องเอาอันนี้ไปด้วย
ว่าถ้ายิ่งซ้ำส่วนกินกันตก
ค่ะ
พี่จิกา
10 โต20 โต
อื ม
มันน่ะเข้าเครื่องนี้ได้นะใช่
เป็ดกาบกาบบ่ลูกเกียวจะร้องเพลงบ่
อันบ่ได้เอาแม่ทอดมันออกนะใช่อะไรครับ
เกียวจะร้องเพลงเป็ดกาบกาบ ค่ะ
พี่ไปบอกแล้วเหรอเราสิหายเมียเราดิ
ไปถึงโรงเรียนทำยังไงคะ
ไม่บอกไม่บอก
บ่เว้าเด้อ
ทำยังไงคะ
ค่ะ ไปคนละเดียวได้
ค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วทำยังไงคะ
โอ้คนขี่ใจหน่อยอยู่ตัว
ทำยังไงคะ เออ
ไปกินข้าวลูกมาเร็ว
ห้า
เจ้าท่าน เห็นสาวเสื่อมนะหัวใจหน่อย
โอ้ยเศร้าเราคุณเด้อ
ทำยังไงคะ ออกกำลังกาย
5 6
นับด้วยค่ะ
ยิ่งเป็นความที่แจ้งเขา
นับด้วยนะคะ
ห้าเลื่อนไปตัวละห้าเลื่อนไป
เออ ค่ะ อ่ะนับด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สามก่อน เดี๋ยวนะคะ
สามไปก็ไม่ไป
ไปเลย
ว่าลูกเรียน
โอ้ ขาสีปังงางเลย โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว เห็นไหมเกียว เห็นไง <laughs> ไปแล้ว โอ้โห <laughs> ชนะแล้ว
พี่คะกินข้าวค่ะพี่
เฮ้ย
ค่ะมากินข้าวกับพี่ตานะคะ วันนี้
เห็นปลาแดกอึ่งมาใส่แห้งสิ
ว้าย
แก้ว
อร่อยนะคะ
ปลาแดกอึ่งนะครับ
โอ้ยโอ้ย
เนื้อแดดเดียวค่ะ
เคยเห็นบ่ ก็เราที่เอาลงมันสิ
อร่อยมากเลย
คือยังเขาต้มนี่นะใส่ได้ขากระดีกระดาษปลาแดก
ถ่ายไปหาลุงหน่อยด้วย ถ่ายไปหาลุงหน่อยด้วยอ้อม
ลุงเคนเราเรียกเอาใครบ่ถือตัวเลย
เป็น
เอาคนไทยเออคนไทย
เป็นว่าโอ้เก่งจังเลย คนสวยนี่ทำได้หลายอย่าง
ถ่ายไปดู ถ่ายไปดูป้าด้วย
อุ้ยสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ป้า
สวัสดีค่ะ ตากล้องสวยๆนะคะนาริตาจังค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก่งเลย
เราคือจะบอก